สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้เดี๋ยวพี่วีก็พาออกมาอยู่สวนหลังบ้านนะคะเนาะ มีสิ่งที่แบบว่าอยากอวดอยากโชว์นะคะ <laughs> ก็เป็นผลงานเป็นความภูมิใจนะคะพี่น้องนะคะ ตอนนี้พี่วีสิอยากโชว์พืชนะคะ ผักไทยนะคะ ที่มาปลูกในเมืองหนาว ในที่มีอยู่ในสวนหลังบ้านแล้วก็ดูแลง่ายที่สุดเลยเนาะค่ะเนาะนะคะ ก็สิมาแนะนำนะคะ แชร์ประสบการณ์ในการดูแลของเขาในจักเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อสิเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ อยู่ในเพื่อนคนไทยในต่างแดนนำเนาะค่ะเนาะ เป็นการปลูกพืชในกระถางเด้อค่ะเด้อนะคะ ก็สิเป็นการแนะนำวิธีที่ประหยัดนะคะ เพราะว่าสิเป็นการประหยัดแรงงานแล้วก็ประหยัดเงินพร้อมนะคะ อย่างเช่น เฮาซื้อเอาต้นเนาะค่ะเนาะ ต้นโหระพาของฝรั่งนี่เนาะค่ะเนาะ สวีทบาซิลนี่เนาะค่ะเนาะ มาปลูกไว้ในบ้านนะคะ โดยเอาในส่วนนี้เนาะค่ะ มาแยกปลูกใส่ในกระถางนะคะ นี่กินได้ทั้งปีเลยนะคะ เพราะว่าปกติแล้วนี่ตีไปเลยประมาณ 40 บาทเนาะค่ะเนาะ อันนี้ค่อนข้างระยะ เขาต้องถือว่าเป็นราคาปานกลางเนาะค่ะเนาะ มันก็สิมีราคาถูกกว่านี้อยู่ แล้วแต่เฮาสิซื้อมาจากร้านใดเนาะค่ะเนาะ นะคะ เฮาบ่ต้องไปเพาะเสียเวลาเพาะเหียกมันหรือจั่งใดมันเนาะค่ะเนาะ ซื้อมาเลยก็เฮาก็มาแยกใส่กระถางใหญ่ ปลูกได้กินทั้งปีเลยค่ะ เดี๋ยวพี่วีสิพาไปเบิ่งได้ตอนนี้เลยเด้อค่ะเด้อ นะคะ อันนี้ก็คือผักแพวนะคะเนาะ ผักแพวนี่ชอบปลูกหลายๆนะคะ กลิ่นนี่ยังบ่เท่าใดนะคะเนาะ นี่นะคะ กลิ่นหอมนะคะเนาะ ความชื่นใจนะคะ แค่สัมผัสกลิ่นของเขาก็เป็นความชื่นใจนะคะ เฮ็ดให้ดีต่อใจของเฮานำเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ ปลูกหลายก็ได้แจกเพื่อนแจกฝูงพร้อมนะคะ เป็นการหาวิธีการที่สิดูแลเขาให้เขาอยู่ได้นำเฮาตลอดปี หรือว่าไปปีหน้า ก็คือแบบว่ามีการต่อตุต่อยอดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ มีกินตลอดทั้งปีเลยที่เฮาต้องการได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ต้นหนึ่งนะคะ ก็สิแชร์ไปนำพร้อมนะคะเนาะ นะคะ ก็ที่อื่นใดความภูมิใจของพี่วีนี่สิยังบ่ท่อในการปลูกตะไคร้นะคะ เพราะตะไคร้นี่พี่วีก็ใช้หลายนะคะเนาะ อาหารอีสานบ้านเฮานี่ ตะไคร้นี่คือตัวหลักนะ มันคือกันเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นผักอีตู่ ผักโหระพาเนาะค่ะเนาะ นะคะ ผักแพวนี่ก็ยังบ่ใส่ท่อตะไคร้นะคะเนาะ ตะไคร้อย่างนี้นะคะ ในการดูแล อันนี้คือได้มาปีนี้เนาะค่ะเนาะ เฮามีอยู่ตอนนี้อยู่สี่ห้ากระถางเนาะค่ะเนาะ นะคะ ก็เกิดจากการเรียนรู้นะคะ การเพาะต่างๆ มาในการดูแลที่ให้เขาได้กินทั้งปี แล้วก็ในขณะเดียวกันขยายพันธุ์ได้ไปถึงปีหน้านำเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เอามาแชร์นะคะ เป็นความภูมิใจหลายๆ เนาะค่ะเนาะ อันนี้การนะคะ เคลียร์นะคะ ขอบเส้นต้นใบที่ตายไปแล้วนะคะ เพื่อว่าเขาน้ำหรือว่าอาหารจะได้ไปหล่อเลี้ยงใบนะคะ ที่ดีอยู่นะคะ นะคะ มัดจุกให้เขานะคะ เป็นการเก็บพื้นที่ให้เขาพร้อมนะคะเนาะ นะคะ โอเคนะคะเนาะ อันนี้เดี๋ยวจะมีให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวพี่วีอธิบายต่อไปนะคะ เดี๋ยวเชิญชมได้เลยค่ะ ขอบคุณหลายๆ ด้วยค่ะ เด้อเพื่อนๆ ที่เข้ามานะคะ เป็นกำลังใจให้พี่วินะคะ มาดามอังกฤษชีวิตบ้านๆ เสมอมาเด้อค่ะเด้อ ต้นผักในเมืองหนาวนะคะ ผักไทยในเมืองหนาว สิเอามาให้เบิ่งสี่ต้น สี่ชนิดที่เฮาคิดว่าแบบว่าดูแลง่าย ปลูกง่าย แล้วก็เฮาใช้หลายที่สุดนะคะ อันดับแรกนะคะ เฮาสิมาบอกว่าวิธีนี้นะคะ เป็นวิธีที่ประหยัดพร้อมนะคะเนาะ นะคะ ที่สิมีไว้กินได้ตลอดปีต่างหากนะคะเนาะ ก็เป็นการปลูกพืชในกระถางคือเก่าค่ะ อันนี้ก็คือผักโหระพาเนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นโหระพาฝรั่งเนาะค่ะ นี่เฮาซื้อมานี่ก็สิเป็นแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ ที่เสียมาแบบนี้เลยนะคะ ซื้อเป็นกระถางมาเนาะค่ะเนาะ นะคะ จากร้านช็อปนะคะ ทั่วไปที่เขามีขายอยู่ ราคาก็สิขึ้นอยู่ประมาณ 25 บาท ตีเป็นเงินไทย 25 บาทขึ้นไปนะคะ แล้วแต่ช็อปนะคะเนาะ นะคะ อันนี้เฮาได้มา ต้นนี้ในราคาประมาณ 40 บาทนะคะเนาะ นะคะ ก็ถือว่าบ่แพงนะคะเนาะ นะคะ เอามาแล้วนะคะ เฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เฮาสิได้กินตลอดทั้งปีนะคะ แล้วเฮาก็ประหยัดเวลาเฮาพร้อมนะคะ บ่จำเป็นว่าต้องไปหาเม็ดหาพันธุ์หยังมาเพาะเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮามีแค่นี้เฮาก็สามารถกินได้กุ้มปีเลยเด้อค่ะเด้อ นะคะ อันนี้คือหลายเดือนที่แล้วแล้วเนาะค่ะ นี่เฮาปลูกมา เฮาซื้อมาปลูกมาเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ ให้กินได้เท่าเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ตั้งแต่ต้นปีเลยเนาะค่ะเนาะ นะคะ อันนี้เฮาสิเอามาเสริม เพิ่งได้มาเนาะค่ะเนาะ เฮาสิมาปลูกเสริมขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะนี่นะคะ สังเกตเบิ่งว่าคุ้มค่าอีหลีเนาะค่ะเนาะ ปกติแล้วเฮาบ่ได้เฮ็ดแบบนี้นะคะ เฮาซื้อมาแบบนี้เฮาก็ตัดกินแล้วก็คือเฮาบ่ได้ใส่กระถางลงกระถางใหญ่ เฮาบ่ได้เปลี่ยนกระถางเขา ก็กินได้แค่ครั้งเดียวเนาะค่ะเนาะ ครั้งเดียวสองครั้งเขาก็ตายไปเนาะค่ะเนาะ นะคะ บัดทีนี้เฮาเอาวิธีใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่ก็คือเอาแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนะคะ ให้บ่แม่นเนาะ ให้ปลูกใส่แยกกระถางเนาะค่ะเนาะ แยกกระถางใส่กระถางใหญ่นะคะ แยกใส่กระถางใหญ่เลยนะคะ เฮาก็สิได้กินได้ทั้งปีเลยทีเดียวเด้อค่ะเด้อนะคะ แล้วก็สะดวกนำการย้ายพร้อมเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮามีพื้นที่น้อยเนาะค่ะเนาะ นะ อันนี้ก็เลยเอามาแบ่งแชร์นะคะ มาแชร์นะคะ ให้เพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮามีพื้นที่น้อยๆ เฮาก็ปลูกกระถางน้อยๆนะคะ บ่ต้องกระถางใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะ ของพี่นี่ก็ถือว่ากระถางขนาดใหญ่อยู่เนาะค่ะเนาะ นะคะ อันนี้เอามาอวดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นะคะ เป็นการประหยัดพร้อมนะคะ ประหยัดทั้งเวลา ประหยัดทั้งเงินพร้อมเนาะค่ะเนาะ ได้กินทั้งปีเลยนะคะ ถือว่าใช้ได้นะคะ เกิดขึ้นมาอย่างสวยงามเลยนะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นอย่างที่แบบว่าปีนี้ถือว่าก็บ่แบดเนาะค่ะเนาะ แม้อากาศสิเปลี่ยนนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังเกิดมาอย่างสวยงามนะคะ อันนี้ก็คืออีกต้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ที่เราปลูกใส่กระถางนะคะ คือผักแพวเนาะค่ะเนาะ สิบอกว่าผักแพวนี่เขาชอบน้ำที่ บ่แม่นเขาชอบน้ำนะ เขาชอบอยู่จุดที่บ่ได้รับแสงเกินไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแสงในโซนของอังกฤษนี่เป็นแสงที่แผดเผานะคะ เผามากๆเลย ฮ้อน ฮ้อน เขาเอิ้นว่าฮ้อนเบิร์น ฮ้อนไหม้เนาะค่ะเนาะ นะคะ เขาสิชอบอยู่ในแดดที่บ่เต็มที่นะคะ ใต้ฮ่มไม้ใต้หยังก็ได้เนาะค่ะเนาะ นะคะ นี่คือตอนเช้าเขาก็บ่มาหลาย แดดก็บ่โดนโดยตรงนะคะ บ่โดนโดยตรงนะคะ แล้วก็ตอนบ่ายนะคะ เขาก็สิอยู่ในจุดที่โอเคเลยนะคะเนาะ นะคะ เอามาแชร์ มาแชร์ด้วยค่ะพี่น้องนะคะ แชร์ค่ะ อันนี้คือการเรียนรู้ของพี่วีเองนะคะเด้อนะคะ เรียนรู้มาจากการลงมือนะคะเนาะ นะคะ นะคะเนาะ สวยงาม สวยงามนะคะ ใกล้สิหน้าหนาวแล้ว เราก็ต้องหาวิธีแยกเพาะเขาแล้วนะคะ ต้องหาที่เก็บนะคะ แล้วก็สิบอกไปเลยว่านะคะ ถ้าเราใส่กระถางเลิกนะคะเนาะ ใส่กระถางเลิกแบบนี้นะคะพี่น้อง ใส่กระถางเลิกแบบนี้แล้ว เขาก็สามารถที่สิกลับคืนมาอีกปีหน้าได้เลยค่ะเด้อนะคะ ก่อนหิมะสิมา พี่ก็สิเอาดินกลบ กลบข้างหน้าเทิงให้เต็มเลยนะคะเนาะ เพื่อรอรับให้เขางอกออกมานะคะ ได้กินในปีต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ โอเคนะคะเนาะ อีกต้นหนึ่งลำต้นใหญ่ๆ ค่ะ ต้นอุดมสมบูรณ์ค่ะนะคะเนาะ โอเคนะคะเนาะ เดี๋ยวเบิ่ง ผู้สาวแถวนี้จ้า และก็การ ดูแลที่สำคัญเนาะค่ะเนาะ ของต้นผักแพว เขาเป็นผักที่ต้องการน้ำหลายๆ เลยเด้อค่ะเด้อ เป็นผักที่กระหายน้ำนะคะเนาะ นะคะ ต้องรดน้ำบ่อยๆ เด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็คือที่บอก อันนี้เพิ่งรู้นะคะพี่น้อง เพิ่งรู้ว่าดอก เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ดอกกุยช่ายเขาหอมนะพี่น้อง หอม หอม หอมคือจั่งดอกหอมมะลิ จ้าลูก โอเค โอเค จ้า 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 โอเคเด้อค่ะเด้อ อันพี่น้อง หอมคือจั่งดอกมะลินะพี่น้อง เพิ่งรู้นะ ย่างเข้ามา เอ๊ะ กลิ่นดอกหยังคือหอมแท้นะคะ ที่ไหนได้นี่ดอกกุยช่ายนะคะ หอม นี่นะ หอมอีหลีนะคะ หอม หอม หอมคือดอกหอมเด็กนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ที่แบบว่าเป็น 10 ปี กระถางนี่บอกได้เลยเด้อค่ะเด้อ เป็น 10 ปีแล้ว เขาก็เกิดมาทุกปีของเขาเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องดูแลเขาหยังเลยนะคะ นี่ต้นนี้นะคะ แบ่งให้เพื่อนฝูงไปหลายคน แล้วก็สิเหลือกระถางเดียวนะตอนนี้นะคะ เพราะว่าเรามีพื้นที่จำกัดเนาะค่ะเนาะ โอเคนะคะ เบิ่งดอกเขา สวยงามเลยนะคะ ดอกเขานะคะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกต้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เอามาอวดแล้วก็ความภูมิใจให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ นะคะ อันนี้ก็เป็นความภูมิใจนะคะ อีกนะคะ ต้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ก็คือตะไคร้ค่ะนะคะ เฮาปลูก เฮาได้มาอยู่สี่กระถางแล้วปีนี้นะคะพี่น้อง แดดออกนะคะ เดี๋ยวสิพยายามให้เบิ่งทางนี้เนาะค่ะเนาะ จักหน่อยๆ เนาะค่ะพี่น้อง อันต้นนี้นะคะ ก็คือต้นที่แบบว่าเป็นต้นแรกเลยเนาะค่ะ ที่เฮาปลูกมา เฮาเรียนรู้จากการปลูกกระถางของต้นนี้เลยนะคะเด้อ เขาก็ยังงามสวยอยู่เนาะค่ะเนาะ ต้องบอกได้เลยว่า เบิ่งเนี่ยพี่น้องนะคะ ก็ต้องบอกได้เลยว่าลำต้นนี่ใหญ่มากๆ เลยนะคะ ใหญ่อีหลีนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ สิให้เบิ่งชัดๆ หน่อยจักหน่อยนะคะเนาะ อยากให้เบิ่งชัดๆ นะคะ มีกอเขาเนี่ยเนาะค่ะเนาะ ปีนี้เฮาบ่ค่อยได้ดูแลใส่ใจเขาปานใดเด้พี่น้องนะคะ ยังเกิดขึ้นมางามจังซี่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ค่อยมีเวลาเนาะค่ะเนาะ นะคะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็คือด้วยสภาพที่ว่าเฮาหายากเนาะ ราคามันแพง บ่แม่นหายากเนาะ แต่ว่าราคามันแพงหลายเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิเก็บ ส่วนมากแล้วพี่วีก็สิหลีเอาใบจังซี่เนาะค่ะเนาะ ใบที่เขาแก่แล้ว กำลังแตกออกอย่างสวยงามเลยนะพี่น้องนะคะ พยายามเอาใบแก่ๆ ออกเลยค่ะ เขาเปลี่ยนใบแล้วเขาสิได้งามๆ แหมพี่น้อง เดี๋ยวนับใบของเทิงไว้ ใบอันใดที่เฮาริออกมาเนาะ ยามเฮาแกงเฮาต้ม เฮาก็สิได้เก็บไปไว้ใส่อันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เฮาก็พันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอาออกมาแล้วนี่ก็พัน พันแล้วก็ไปเก็บไว้ช่องฟรีซมาให้เขาก็สดชื่นมาคือเก่าเด้ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิอันริเอาใบเขาออกก่อนนะคะ ใบตาย เพราะว่าเฮาบ่มีเวลา เฮาเลยปล่อยให้เขาตายเนาะ เสียดายอยู่เด้ <laughs> ของมันหายากเนาะพี่น้อง ของมันแพง ของมันแพงที่สุดเลยตะไคร้นะคะ เดี๋ยวเฮาทำความสะอาดเขาบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ แค่นี้เฮาก็กินได้กุ้มปีเนาะค่ะเนาะ เฮาปลูกไว้ ได้ความสุขทางใจพร้อมนะคะพี่น้อง แล้วก็ได้กินพร้อมเนาะค่ะเนาะ อันใดมันใบสดๆ แน่นะคะ เดี๋ยวเฮาสิเก็บแช่ช่องฟรีซไว้เป็น เฮ็ดไว้เป็นพันเป็นใบเป็นใบเนาะค่ะเนาะ เฮาสิได้ใส่ยามแกงยามหยังสิได้ใส่ง่ายๆ เอาเฮ็ดพอใส่แกงแต่ละครั้งเนาะค่ะเนาะ ใส่แกงใส่ต้มแต่ละครั้ง แบบนี้เฮาเสียดายเด้อค่ะ เฮาเสียดาย เฮาสิเก็บไว้เลยนะคะ พันไว้เลย ยามพันนี่ ปกติแล้วพี่ก็สิเฮ็ดจั่งซี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าเปราะเปราะเด้อค่ะพี่น้อง เปราะมากๆ เลยนะคะเนี่ย เก็บไว้เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดง่ายๆ นะ บ่ได้คิดหยังหลายเนาะค่ะเนาะ พันไว้น้อยๆ แบบนี้เนาะค่ะเนาะ พันเขาแล้วก็เก็บไว้ในช่องฟรีซเนาะค่ะเนาะ ยามเฮาใส่ก็หยิบมาใส่ทีละอันสองอันลงไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เก็บไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวเฮาเคลียร์ใบที่มันตายมันแห้งออกก่อนเนาะค่ะเนาะ มันสิได้อาหาร มันสิได้ไปเลี้ยงใบที่มันดีๆ สมบูรณ์สมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ สิได้ออกมางามๆ เนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้อากาศแดดมันยังบ่จ้าปานใดเนาะค่ะเนาะ เฮาพยายามเอาออกหาแสงแดดให้เขาเนาะค่ะ อันนี้เฮาเพาะปีนี้เนาะค่ะเนาะ นี่เฮาขึ้น เดี๋ยวปีหน้าเขาก็สิแตกออกดกอย่างสวยงามนะคะ เฮาเพียงแต่ว่าริใบที่มันสุขภาพบ่ดีเนาะค่ะ ใบแห้งใบหยังนี่ออกไปก่อน แล้วเฮาก็เติม เดี๋ยวก็สิเติมคอมโพสต์ลงให้เขาจักหน่อยๆ นะคะ ช่วงอากาศเย็นๆ เขาสิได้เก็บความอบอุ่นไว้ข้างใน ในความคิดของเฮาเนาะ ความคิดของพี่เนาะค่ะเนาะ ส่วนมากแล้วเข้าหน้าหนาวปุ๊บนี่ เพิ่มหน้าดินให้เขาเนาะค่ะเนาะ ย้านเขาตาย ดูแลรักษาเขาเนาะ ใบเขาก็เก็บขึ้นทีนี้ รวบใบให้เขาเลยเด้อค่ะ มักรวบใบ เสริมสวยให้เขา <laughs> เสริมสวย พี่วีมักเสริมสวยนี่ เก็บทำความ สิบอกว่าจั่งใดล่ะ ให้เขาเบิ่งปล่อยลอยบ่พี่น้อง สิว่าจั่งใดภาษาบ้านเฮา บ่อุยุอะยะเลยค่ะ ตอนนี้ก็เฮ็ดไว้แบบนี้ก่อน ใบ ให้เขาอุยุอะยะหน่อย เขาจะได้มีพื้นที่ให้เขาพร้อม บ่เกะกะเฮาพร้อมเนาะพี่น้อง นะคะ เคลียร์เขาไปพรวนดินแล้วก็เพิ่มดินให้เขาตามทีหลังนะคะเนาะ ทุกต้นนะคะ พี่วีก็สิเคลียร์จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เป็นคนบ่ค่อยมีเวลาศึกษาหยังหลายกระดักกระดอดอกพี่น้อง แต่ว่าก็มักมีเวลาว่าง การเข้าสวนก็คือการพักผ่อนนะคะ การรีแลกซ์อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องนะคะ เฮ็ดให้มาสมาธิ จิตเฮาใจเฮาก็สิโฟกัสอยู่แต่กับสิ่งนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นการรีแลกซ์อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นความสุขนะคะ เสริมสวยให้เขางามๆ ปีหน้าเขาจะได้ตัดมาอย่าง ใบอ่อนนี่ก็เอาออกไปเนาะค่ะเนาะ ลิออกเขานะคะ ลิใบออกแล้วเขาก็สิเกิดขึ้นป่งหน่อออกมาข้างๆ อย่างสวยงามเลยค่ะ เขาลิใบอันนี้ เดี๋ยวใบ ต้องเอาใบแห้ง ใบแห้งมันสิหยา พันไว้ได้ง่าย ต้นนี้ก็เป็นอย่างนี้ มันกรอบกรอบไหมคะ ใบ กรอบดีอีหลีนี่สะออนเนาะค่ะเนาะ ขอโทษด้วยค่ะ หน้ากล้องอาจสิมืดเนาะพี่น้องเนาะ โอเคนะคะ เคลียร์พื้นที่ให้เขาได้เบิ่งสะอาดสะอ้าน นะคะ อันนี้คือหลังจากที่เขาเคลียร์เศษนะคะ เศษที่ใบที่เขาตายออกแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่เบิ่งเด้อค่ะ ได้มัดจุกให้พร้อม <laughs> พี่วีมัดจุกให้พร้อมนะคะ การเคลียร์นะคะ เบิ่งเด้อพี่น้อง เขาสิได้ป่งมาปีหน้าอย่างสวยงามเลยเด้อค่ะเด้อ อันนี้เห็นบ่นะคะ ลำต้นเขาใหญ่ใหญ่ต้นนี้นะคะ นี่คือจากต้นปีที่แล้วนะคะเนาะ นี่นะคะ เบิ่งนะคะ ใหญ่กำลังแตกออกมางามเลยนะคะ ลิใบนะคะ ใบข้างล่างเขาออกนะคะ ใบที่ตายแล้วก่อนนะคะเนาะ จริงๆแล้วนี่ใบนี้พี่วีก็สิลิออกได้ เดี๋ยวค่อยๆมาเฮ็ดมื้อหลังเนาะค่ะเนาะ นะคะ มัดจุกเก็บให้เขา เขาสิได้บ่ได้อันกินพื้นที่หลายเนาะค่ะเนาะ ใบเขาแตกออกหลายเนาะค่ะเนาะ นะคะ มัดจุกทำความ เขาเอิ้นจั่งใดเนาะ บ่เฮ็ดให้เขาอุยุอะยะนำเนาะค่ะเนาะ นะคะ นี่ก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ สำหรับปีนี้เนาะค่ะ เฮาได้อยู่มาสี่กระถาง เพิ่มสี่กระถางนะคะ กิน <laughs> กุ้มไปตั้งหลายปีพี่น้องนะคะ ปีนี้ทั้งปีเบิ่งเนี่ย ปีที่แล้วก็บ่ได้ซื้อ ปีนี้ก็บ่ได้ซื้อเลยเด้อค่ะเด้อนะคะ เป็นการปลูกพืชสวนครัวที่ประหยัดนะคะ ใส่กระถางพร้อมนะคะ ประหยัดพื้นที่พร้อมนะคะเนาะ ประหยัดค่าใช้จ่ายพร้อมเด้อค่ะเด้อนะคะ เลยเอามาแชร์นะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะเนาะ แล้วก็ถือว่าเป็นผักไทยที่มาปลูกในเมืองหนาว แล้วก็ดูแลได้ง่ายอีกต้นหนึ่งคือกันเนาะค่ะเนาะ นะคะ ก็หวังว่าเนาะค่ะเนาะ คงสิเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าอันนี้เป็นการเรียนรู้นะคะ จากการลงมือปฏิบัติของผู้เจ้าของเองเด้อค่ะเด้อ หวังว่าเนาะค่ะเนาะนะคะ คลิปนี้สิเป็นประโยชน์นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมเนาะค่ะเนาะนะคะ ก็เป็นการเน้นที่การปลูกพืชในกระถางนะคะ ก็เป็นผักไทยนะคะ มาปลูกไว้ในเมืองหนาวเนาะค่ะเนาะนะคะ เป็นการเรียนรู้ด้วยตัวของตัวเองเนาะค่ะเนาะนะคะ ก็บ่แม่นคนที่แบบว่าสิมาได้มีเวลาเยอะแยะมากมาย มาหมก มา สิบอกว่าจั่งใดเนาะค่ะ ใช้เวลาอยู่ในสวนในพื้นที่นี่ตลอดเวลานะคะ ส่วนมากแล้วก็สิเอาเป็นเวลาที่แบบว่าเฮาว่างๆ หรือว่าเวลาเฮาที่ต้องการที่สิพักผ่อน รีแลกซ์อิหยังต่างๆนะคะ ออกมาใช้ในการผ่อนคลายนะคะเนาะนะคะ การปลูกผักสวนครัวของพี่วีนี่ก็สิเน้น นอกจากการเน้นการใช้งานแล้ว ปลูกในสิ่งที่เจ้าของชอบนะคะ ก็พยายามที่สุดในการสิปลูกใน อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอาหาเลือกพืชที่เขาปลูกง่ายพร้อมนะคะเนาะ เฮาก็สิบ่ได้เสียเวลานำในการดูแลพร้อมนะคะเนาะ เพราะว่ามีเวลาน้อยมากๆเลย เพราะว่าเฮาทำงานประจำนำเนาะค่ะเนาะ นะคะ อันนี้ก็ถ้ามันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับ หรือว่ากดไลค์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ